ตอนที่ 25 ให้เสียงภาคไทยโดย มนุษย์ ลงนรกไปซะศัตรูของจอห์นสัน เสียงโห่ร้องอื้ออึงของศัตรูที่อยู่โดยรอบได้ทำให้หัวใจของเราเต้นระรัว ยักษ์ การโจมตีรุนแรงของพวกมันสามารถป่นผนังหินให้กลายเป็นผุยผงได้อย่างง่ายดายแต่ว่าด้วยความเชื่องช้าและการกวัดแกว่งที่เดาทางได้ง่ายเราจึงสามารถเอี้ยวตัวหลบได้ถึง สองสาม ครั้งติดต่อกัน แต่ทว่าสถานการณ์ก็เริ่มไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นักเป็นเพราะพวกมันเริ่มใช้สมองกันขึ้นมาบ้างแล้ว โจมตีพร้อมกัน เอา อาวุธหลากหลายประเภทพุ่งเข้ามาหาเราจากทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน ติ้งท่านได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยท่านได้รับความเสียหายหนึ่งร้อยหกสิบสามหน่วย เอ้ย พลังชีวิตของเราแทบจะหมดหลอดในทันทีที่โดนเข้าไปในตอนนี้จึงเหลือเพียงแค่ยี่สิบสามหน่วยเท่านั้น เฮ้ยบ้าชิบนี่ยังไม่ใช่การโจมตีแบบ critical นะ เรารีบหยิบ potion ในกระเป๋าสัมภาระขึ้นมาดื่ม มันคือ potion ฟื้นฟูขั้นกลางที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตได้ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยในทันที พลังชีวิตของเรามีน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยมากอยู่ก็จริงแต่นี่เป็น potion เกรดต่ำสุดที่เรามีอยู่แล้ว มันคงจะดีถ้าหากว่าเรามี potion ที่เหมาะสมมากกว่านี้ ระยะหน่วงหลังจากที่ใช้ก็คือยี่สิบวิในระหว่างนี้เราจะรับมือการโจมตีเพิ่มไม่ได้อย่างเด็ดขาด แต่ว่าศัตรูก็ไม่ได้คิดจะหยุดมือเลยแถมกลับกระหน่ำจู่โจมขึ้นมารุนแรงยิ่งกว่าเดิม พวกเราต่อสู้เข็นฆ่ากันมาสิบกว่าปีแล้ว ไม่มีทางที่เด็กอย่างแกจะรอดพ้นเงื้อมือไปได้หรอกน่า เราเอี้ยวตัวหลบดาบยักษ์ที่พุ่งเข้ามาหวังจะตัดหัวแต่ว่าทันใดนั้นก็มีการโจมตีทิศทางเล็งตรงมาที่หัวเข่าอย่างรวดเร็วราวกับอ่านการเคลื่อนไหวของเราออก สัญชาตญาณนักรบของเรามันบ่งบอกได้ว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย ฮีหลบไม่พ้นแน่เลย เฮ้ย เรากำลูกธนูในมือแน่นขึ้นพร้อมกับเล็งทิ่มลงไปด้านล่าง แคลง หัวลูกศรยับฟ้ากระแทกโดนกับกระบองยักษ์เข้าอย่างจังเพื่อหวังจะเปลี่ยนวิถีการฟาดฟัน แต่มีหรือที่หัวลูกธนูอันเล็กๆจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางของอาวุธขนาดใหญ่ได้ พวก อ้า หัวกระบองกระแทกโดนเข่าของเราอย่างจังจนเกิดเป็นการโจมตี critical ติ้ง ท่านได้รับความเสียหายสองร้อยหน่วย ขาข้างซ้ายได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไม่สามารถควบคุมร่างดังใจนึกได้ต่อไป เราล้มลงไปบนพื้นพร้อมกับร้องออกมาอย่างเจ็บปวดแต่การโจมตีซ้ำยังคงกระหน่ำตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว หากว่าเรายังอยู่ที่เดิมกะโหลกคงได้ถูกทุบจนบุบแน่นอน ฮึบ เรากัดฟันข่มความเจ็บปวดเอาไว้พร้อมกับกลิ้งถอยหลัง ตุ้ม พื้นที่ในจุดที่เราล้มไปเมื่อครู่ถูกทำลายเป็นผุยผง เราจ้องมองไปที่ศัตรูด้วยสายตาอาฆาตแค้นพร้อมกับตัดสินใจบางอย่างออกมา สงสัยวันนี้คงต้องลงทุนกันหน่อย เราตั้งสมาธิพร้อมกับนำ potion เสริมพละกำลังและ potion เสริมความว่องไวออกมา ราคาของมันตกอยู่ที่ขวดละสิบเหรียญทอง ซึ่งตีเป็นเงินจริงได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน วอน เฮ้ย เป็นไงเป็นกันวะ เราหลับตาลงพร้อมกับฝืนกลืน potion มูลค่า ยี่สิบ เหรียญทองลงมาในคอ เราปาดน้ำตาพร้อมกันกับร่างกายที่ถูกเสริมพละกำลังเข้าไป เฮ้ย potion พวกนี้แพงกว่าชุดอาหารหมูผัดเปรี้ยวหวานซะอีก เราเตรียมยาพวกนี้เอาไว้สำหรับยามฉุกเฉินในตอนที่ทำภารกิจของอัชเชอร์ แต่ว่าน่าเสียดายที่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้พวกมัน จนมาถึงตอนนี้ potion ทั้งสองกลับถูกนำมาใช้กับ เอ็น พี ซี กระจอกงอกง่อยในภารกิจระดับ B เพียงเท่านั้น ติ้ง potion เสริมพละกำลังขั้นกลางแสดงผล พละกำลังของท่านเพิ่มขึ้น ห้าสิบ แต้มเป็นระยะเวลา ห้า นาที potion เสริมความว่องไวขั้นกลางแสดงผล ความว่องไวของท่านจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบ แต้มเป็นระยะเวลา ห้า นาที พร้อมกันนั้นข้อความของระบบที่เด้งขึ้นมา การโจมตีจากสองฝั่งก็ยังกระหน่ำเข้ามาอย่างไม่หยุดพัก ไอเด็กบ้านี่อย่าคิดว่าพวกเราจะทำอะไรแกไม่ได้ตอนซดยานะเว้ย เราสามารถหลบการโจมตีเข้ามาได้อย่างง่ายดายด้วยความว่องไวที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็ได้ตัดสินใจที่จะสวนกลับไป แต่ว่าด้วยการถูกกระหน่ำโจมตีจากทั้งสองฝั่งจึงทำให้เราต้องล้มเลิกความคิดนั้นซะก่อน <sighs> บ้าชิบ เราคงได้ตายไปแล้วหากไม่มี potion เสริมความว่องไวขวดนั้น สภาพในตอนนี้ตึงเครียดถึงขีดสุด แถมไอ้บ้านักเลงพวกนี้ก็ยิ่งทวีความโมโหมากขึ้นไปอีก ไอ้เด็กสารเลวคิดจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ ความอวดดีในตอนแรกของแกหายไปไหนหมดแล้วล่ะ ไอ้เด็กเปรตเอ้ย เก่งจริงก็เข้ามาสู้อย่างลูกผู้ชายสิวะ พวกมันสี่คนกำลังลุมกระทืบเราอย่างบ้าคลั่ง แล้วนี่กำลังพูดถึงการต่อสู้กันอย่างลูกผู้ชายเนี่ยนะ เฮ้ย พวกแกน่ะ ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยหรือไง มาต่อสู้กันตัวต่อตัวดีกว่านะ หรือว่าพวกแกไม่มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะฉันได้ในการดวลตัวต่อตัวนะ ได้เลย ถ้างั้นก็รุมกันโจมตีเข้ามาอย่างพวกหมาขี้แพ้เหมือนเดิมเถอะ ชิ นี่พวกแกไม่รู้จักจริงเหรอ ว่าหมาหมู่น่ารังเกียจขนาดไหนน่ะ ฟุบ ลูกตุ้มถูกเหวี่ยงเข้ามาหาเราจนเกิดเสียงโซ่สะบัดกับอากาศ เคร่งเคร่ง เราใช้ลูกธนูในมือทิ่มเข้าไปจนหัวเหล็กของลูกตุ้มเปลี่ยนทิศทาง แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็หมุนตัวหลบดาบยักษ์ที่ฟาดฟันลงมาจากด้านหลัง ติ้ง ท่านได้รับความเสียหาย สามสิบ หน่วย เราหลบไปได้อย่างโชคช่วย หลังจากที่ผ่านวิกฤตไปได้ ตัวเราก็พยายามชวนพวกมันคุยต่อเพื่อซื้อเวลาให้ระยะหน่วงของโพชั่น เฮ้ พวกแกน่ะ ฉันถามตรงเลยก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพวกแกเริ่มจะรู้สึกตัวเหรอ ว่าไม่มีทางจัดการฉันได้นะ ถึงแม้พวกมันจะไม่ยอมรับกันออกมาตรงๆ แต่ก็ปฏิเสธออกมาไม่ได้เช่นกัน เราเห็นดังนั้นก็เลยยังเชิงออกไป ทิ้งสัญญาฉบับนั้นไว้ที่นี่ซะ แล้วฉันจะไว้ชีวิตพวกแกที่เหลือทุกคน อะไรนะ กลุ่มนักเลงพวกนั้นยิ่งโกรธแค้นมากกว่าเดิมหลายเท่า อย่าได้ใจไปนักนะ แกคิดว่าจะรอดชีวิตหลังจากที่ฆ่าจอห์นสันได้งั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาอะไรนั่นหรอก เพราะว่าอย่างไงแกก็ต้องตายที่นี่อยู่แล้ว เฮ้ย มันยากนักหรือไงที่ยอมรับความจริงอ่ะ อย่ากลัวไปเลยนะ พวกแกก็แค่เอาสัญญานั้นมา แล้วฉันจะไว้ชีวิตให้เอง <laughs> เลิกพลาดไร้สาระได้แล้วนะ คนที่กำลังขาหักอยู่อย่างแกกลับกล้าพูดจาแบบนี้ออกมาได้นะ พวกเราจะกลับไปตอนไหนก็ได้ แต่แกนะจะต้องตายอยู่ที่นี่เท่านั้น หืม จะเป็นแบบนั้นจริงเหรอ ในช่วงระหว่างที่กำลังชวนพวกมันคุย เราก็แอบหันหลังไปซด potion ที่ระยะหน่วงหมดลงพอดี อาการบาดเจ็บที่ขาได้หายเป็นปลิดทิ้งพร้อมๆกับพลังชีวิตที่เต็มหลอด ฮะ จังหวะนี้แหละ พวกมันกำลังคิดว่าขาของเราบาดเจ็บจนขยับไม่ได้ จึงต้องฉวยโอกาสลอบโจมตีใส่มันทีเผลออย่างรวดเร็ว เอ่อ อะไรกัน ด้วยความที่คิดว่าขาของเรายังเจ็บอยู่ พวกมันจึงไม่มีทางตั้งตัวรับการโจมตีจากเราได้ทันแน่ มีเหยื่อคนหนึ่งต้องสังเวยคมหัวธนูของเราเข้าไปอย่างรุนแรง ติ้ง Critical เอฟเฟกต์ของลูกธนูยับฟ้ารุ่นพิเศษทำงาน การโจมตีที่เกิดขึ้นจะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู ฮึเอื้อ ติ้ง ท่านจัดการกับนักเลงแห่งเมืองวินสตันที่มีนามว่านิว ค่าชื่อเสียงภายในหมู่บ้านวินสตันเพิ่มขึ้น หกสิบ หน่วย ท่านได้รับค่าประสบการณ์ สี่พันสามร้อย หน่วย เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ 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 ฮะ เจ๋ง นิวถูกแทงเข้าไปที่ท้องและตายในทันที โดยที่ไม่มีโอกาสได้ส่งเสียงมากนัก ร่างของมันค่อยๆสลายกลายเป็นแสงสีเทาพร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยวของกลุ่มเพื่อนนักเลง แก ไอ้ระยำ ขาของแกหายดีในพริบตาได้ยังไง อย่าบอกนะว่าแกแอบดื่ม potion นะ หืม แกไม่เห็นตอนที่ฉันดื่ม potion จริงเหรอ แกมัน แกมันไอ้ขี้โกง แกต้องต่อสู้กับพวกเราอย่างยุติธรรมเซ่ อะไรนะ นี่พวกแกมีสิทธิ์พูดแบบนั้นด้วยหรือไง กลุ่มนักเลงสวะอย่างพวกแกที่กำลังกลั่นแกล้งชาวบ้านตาดำๆได้อย่างน่าไม่อายเนี่ยนะ น้อย ฆ่ามัน รีบฆ่ามันซะ ไอ้หมอนี่มันก็เหมือนกับแมลงสาบอะกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายไปเองนั่นแหละ ไอ้พวกดีแต่เพิ่งเผา potion เลย ข้าจะบดขยี้แกเอง วิวได้ออกคำสั่งกับนักเลงที่เหลือโดยท่าทีที่โมโหถึงขีดสุด ใช้รูปแบบการโจมตี แกตายนะ เร็ว เป็นการตั้งชื่อที่ห่วยแตกชะมัด แหม มันมันว่ามันกล้าว่าคนอื่นตั้งชื่อห่วยแตกนะ ไม่ได้ดูชื่อของตัวเองที่ตั้งเลยนะ อาณาจักรโอเวอร์เกียร์นะ แต่ว่าถึงเป็นอย่างนั้น พวกนักเลงที่เหลือต่างก็กระหน่ำโจมตีเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง อยาก ตาย เป็นการโจมตีที่ไม่หวังเรื่องการป้องกันตัวเองเลยแม้แต่น้อย โดยที่ถึงเราจะเล็งแทงลูกธนูเข้าไปที่หัวใจของพวกมัน แต่ก็ไม่มีสักคนที่คิดจะหลบหรือว่าปัดป้อง อาวุธในมือถูกกระหน่ำฟาดมาที่เราอย่างไม่หยุดหย่อน ถึงแม้ว่าเราจะแทงมันโดน แต่ก็ไม่มีใครคิดจะหยุดยั้ง เรากลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบขึ้นในทันที ติ้ง ท่านได้รับความเสียหาย สองร้อยสาม หน่วย ท่านได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย เหมือนกับพวกงูที่เอาแต่พันแข้งพันขาไม่ยอมหยุด ดาบใหญ่เล่มนั้นฟันเข้ามาเป็นวงกว้างจนยากที่จะหลบซะเหลือเกิน แถมยังมีไม้กระบองที่ถึงจะหลบได้แต่เราก็ยังต้องเสียสมดุลจากการที่กำแพงหรือว่าพื้นต้องพังลง ระยะหน่วงของโพชั่นเหลืออีกนานถึง สิบสาม วินาที แต่ว่าตอนนี้พลังชีวิตของเราก็แทบจะไม่เหลืออีกแล้ว ถึงขีดจำกัดแล้วสินะ ถ้าเราเกิดถ้าเกิดว่าเราใช้ทักษะความอดทนของช่างตีเหล็กในตำนานได้ดังใจนึกแล้วล่ะก็เรื่องราวมันก็คงจะไม่บานปลายจนเลวร้ายถึงขนาดนี้ จะจบลงแค่นี้งั้นเหรอ ในช่วงเวลาที่เราสิ้นหวังจนคิดจะยอมแพ้ต่อภารกิจ แต่ว่าอยู่ๆก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ทำไม เราถึงได้เอาแต่พึ่งพาทักษะกับโพชั่นล่ะ เราเป็นถึงคลาสนักรบอย่างนั้นเหรอ เปล่าเลย เราคือผู้สืบทอดแห่งแพ็กมาต่างหาก เราคือช่างตีเหล็ก แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหนนะ ก็โรงตีเหล็กไง โง่ชิบ ทำไมถึงไม่นึกออกให้มันเร็วกว่านี้ เราเหลือบไปเห็นอาวุธและชุดเกราะมากมายวางเรียงรายกันอยู่เต็มทั่วห้อง มีหลายชิ้นทีเดียวที่เราเกิดความสนใจ คาน ช่างตีเหล็กแก่ๆผู้มีนามว่าขานกำลังหลบอยู่ที่มุมห้อง เมื่อได้ยินเสียงเราเรียกชื่อก็รีบตอบกลับมาทันที ว่าไง เราตะโกนถามเขาออกไปตรงๆ อยากจะรักษาโรงตีเหล็กแห่งนี้เอาไว้หรือเปล่า อ๋อ แน่นอน ตอนแรกฉันก็เคยคิดจะสละมันทิ้งไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนใจแล้ว ก็เป็นเพราะเจ้านั่นแหละ แต่หากว่ามีเจ้าคอยช่วยแล้วก็จะทำได้นะ เรารู้สึกชอบคำตอบของเขาขึ้นมาจริงๆ เอ๊ะเฮ้แกคิดจะทำอะไร ทำไมถึงได้ไปคุยกับไอ้แก่แทนที่จะตั้งใจสู้กับเราล่ะ มีลูกไม้อะไรอีกงั้นเหรอ ยัก กลุ่มนักเลงยังคงโจมตีมาที่เราอย่างไม่หยุด เราพยายามหลบอาวุธของพวกมันพร้อมกับขว้างลูกธนูไปใส่คนที่ตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ยัก ลูกธนูยักษ์ฟ้ารุ่นพิเศษที่ถูกขว้างออกไปนั้นพุ่งแหวกอากาศเข้าไปหาหนึ่งในพวกมันได้อย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่ามันกลัวตายหรือว่าเกิดปอดแหกขึ้นมา แต่ว่าในที่สุดปลากาก็หยุดการโจมตีพร้อมกับตั้งท่าป้องกันแทน ติ้ง critical เคล้ง เฮ้ย ลูกธนูปักเข้าไปในไม้กระบองจนเกิดการโจมตีแบบ critical ความรุนแรงที่เกิดขึ้นส่งผลให้ปลาก้าต้องเซถอยหลังไปหลายก้าว ถึงแม้จะมีอีกสองคนที่เหลือแต่ก็ยังคงโจมตีเข้ามาต่อ แต่ว่าช่องว่างที่เกิดจากปลาก้าที่ทำให้เราสามารถสลัดหลุดหลุดจากพวกมันแล้ววิ่งขึ้นไปบนชั้นที่สองได้ ว้า <laughs> ไอ้โง่เอ้ย ก็โง่ถึงขนาดไหนถึงจะขว้างอาวุธของตัวเองทิ้งได้นะ กลุ่มนักเลงที่เหลือเมื่อเห็นเราหนีก็รีบไล่ตามขึ้นมาในทันที ปาก้าที่เกือบได้สิ้นชีพได้ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างโล่งอก ตัวเรารีบวิ่งหนีขึ้นมาโดยที่ไม่เหลียวกลับไปมองแม้แต่น้อยจนในที่สุดก็ได้มาถึงชั้นที่สองของโรงตีเหล็กได้สำเร็จ ในชั้นนี้มีทั้งเกราะเหล็กเต็มยศที่กำลังส่องประกายวิบวับเงางามและดาบใหญ่ที่มีขนาดยาวถึงสามเมตร เรารีบตะโกนไปยังชั้นล่างสุดอย่างสุดเสียงในทันที คัน ฉันขอยืมอาวุธหน่อยดิ เออแต่แต่ว่า จะรีบคืนให้ทันทีหลังจากที่จัดการพวกนี้เสร็จน่ะถ้าอยากรักษาโรงตีเหล็กแห่งนี้เอาไว้ก็รีบอนุญาตซะสิ ผู้เล่นไม่สามารถหยิบใช้สิ่งของในโรงตีเหล็กได้ตามใจชอบไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นหัวขโมยในทันทีเราจึงจำเป็นจะต้องรอคำอนุมัติของข่านอย่างไม่มีทางเลือกแต่ว่าถึงอย่างนั้นข่านกลับยังคงลังเลอ้ำอึ้งด้วยความสับสน เอออาวุธพวกนั้นไม่ใช่ว่าใครก็ใช้มันได้นะเจ้าควรจะเลือกใช้ขวานช่างตีเหล็กกับเกราะหนังที่ชั้นล่างมากกว่านะ ไม่มีเวลาแล้วนะรีบอนุญาตซะสิ แต่ว่าของพวกนั้นมัน ฮ่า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 ไล่ทันสักทีเว้ยตายซะเถอะไอ้งั่ง พวกมันมาถึงตัวเราได้อย่างรวดเร็วคานรับรู้ได้ถึงความเร่งด่วนของวิกฤตที่กำลังจะเกิดกับเราในที่สุดเขาก็ตอบอนุญาตพร้อมกับพยักหน้าเบาๆหงึกงัก เออ ได้หยิบใช้ได้ตามที่เจ้าต้องการเลย ฮะเยี่ยมพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ติ้ง ท่านสวมใส่ดาอินสเลฟแบบจำลองคลาสของท่านได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขผลข้างเคียงถูกเปิดใช้งานเนื่องจากเงื่อนไขการสวมใส่ที่ไม่ตรง พลังโจมตีของดาอินสเลฟแบบจำลองลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์ทั้งหมดจะแสดงผลเพียงแค่ครึ่งเดียว ผลข้างเคียงจะลดลงหากท่านมีความเข้าใจในดาอินสเลฟแบบจำลองมากขึ้น ท่านสวมใส่วาฮัลล่าคลาสของท่านได้รับการยกเว้นตามเงื่อนไขผลข้างเคียงถูกเปิดใช้งานเนื่องจากการสวมใส่ที่ไม่ตรง พลังป้องกันของวาฮัลล่าจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเอฟเฟกต์ทั้งหมดจะแสดงผลเพียงแค่ครึ่งเดียว ผลข้างเคียงจะลดลงหากท่านมีความเข้าใจในวาฮัลล่าเพิ่มมากขึ้น